ของกิจการร้านอาหารหลายๆคนที่อยากปรับปรุงตกแต่งหรือรีโนเวทตึกแถวของตัวเองให้เป็นร้านอาหารและที่พักอาศัยเพื่อดึงดูดลูกค้าแต่ยังไม่มีไอเดียวันนี้เว็บไซต์ไทยแฟรนไชส์เซ็นเตอร์มีเทคนิคการรีโนเวทร้านตึกแถวให้ปังมาฝากค่ะ หนึ่ง เพิ่มรายละเอียดหน้าร้านด้วยบอร์ดโปรโมชั่นเด็ดๆหรือจะเป็นเมนูแนะนำประจำวันไว้ที่หน้าร้านเป็นการเชิญชวนให้ลูกค้าหยุดดูเพื่อตัดสินใจหากเป็นคาเฟ่หรือเป็นร้านอาหารอาจจะใช้วิธีนี้นำเสนอเมนูพิเศษประจำวันก็ได้ สอง ออกแบบหน้าร้านให้เรียบง่ายโดยเน้นกระจกใสบานใหญ่ที่ช่วยเปิดมุมมองให้เห็นกิจกรรมภายในร้านได้อย่างชัดเจนอาจจะตกแต่งด้วยต้นไม้พุ่มในกระถางเล็กๆวางไว้ที่ด้านนอกเพื่อเพิ่มความสดชื่น สาม สร้างจุดเด่นให้หน้าร้านด้วยการติดผ้าใบกันสาดให้เต็มหน้ากว้างของร้านจะเป็นผ้าใบสีล้วนพร้อมชื่อร้านเล็กๆที่ตรงมุมใดมุมหนึ่งหรือจะใช้เป็นผ้าใบสลับสีกันก็จะยิ่งช่วยเพิ่มจุดสังเกตให้ผู้คนที่ผ่านไปมา สี่ ทางเข้าร้านและทางเข้าบ้านแยกประตูทางเข้าให้ออกจากกันอย่างชัดเจนเพื่อให้ผู้อยู่อาศัยสามารถเข้าออกบ้านได้สะดวกโดยที่ไม่ต้องเดินผ่านส่วนร้านค้า ห้า ออกแบบหน้าร้านให้เรียบง่ายด้วยเส้นสายแบบตรงไปตรงมาเปิดหน้าร้านโล่งด้วยการใช้กระจกใสช่วยให้มองเห็นสินค้าในร้านได้อย่างชัดเจนหรืออาจจัดมุมคาเฟ่เล็กๆให้ดูน่าสนใจ หก ตกแต่งหน้าร้านตึกแถวด้วยการใช้เส้นสายกราฟิกง่ายๆเลือกใช้โทนสีเดียวที่ช่วยสร้างความแตกต่างแบบตรงไปตรงมาอย่างเช่นสีโทนเทา ดำ หรือสีสันฉูดฉาดแต่อย่าลงรายละเอียดมากจนเกินไป เจ็ด เลือกใช้วัสดุที่แตกต่างกันเพื่อแบ่งแยกแต่ละส่วนอย่างชัดเจนไม่ว่าจะเป็นมุมจัดโชว์สินค้าโต๊ะเก้าอี้โซฟาหรือจะทำเป็นครัวโชว์การทำอาหารขนมกาแฟเพื่อเป็นการดึงดูดความสนใจจากลูกค้า ผู้ประกอบการร้านอาหารท่านใดที่รู้สึกว่าช่วงนี้ลูกค้าไม่ค่อยเข้ามาใช้บริการในร้านแม้จะเป็นทางสัญจรของผู้คนลองหันมาปรับเปลี่ยนปรับปรุงหรือลองรีโนเวทร้านอาหารของตัวเองตามแนวทางข้างต้นที่ได้พูดไม่แน่อาจจะช่วยดึงดูดลูกค้าให้เข้ามาในร้านมากยิ่งขึ้นก็ได้